สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Leader Insight ประจำวันพฤหัสบดีนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาพบกับอาจารย์วีระศักดิ์โควสุรัตน์ ประธานสภาลมหายใจกรุงเทพนะครับ วันนี้อาจารย์จะพาไปชมตลาดนัดจตุจักรนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรยังครองใจนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะอาจจะรวมถึงนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้มีโอกาสได้เห็นด้วยซ้ำไปนะครับ สวัสดีครับอาจารย์วีระศักดิ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิระครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ตลาดนัดจตุจักรเป็นตลาดที่คนไทยนะรู้จักมานานแล้ว และถ้าจะเล่าสักหน่อยนะครับ
ครับ
ถือโอกาสเลยสำหรับท่านที่ฟังรายการอยู่ก็คือว่าแนวคิดเรื่องการมีตลาดนัดจตุจักร เริ่มย้อนหลังไปถอยไปไกลตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะ สมัยจอมพลปใช่นะครับ
ครับ
จอมพลปตอนนั้นเนี่ยท่านก็มีความคิดว่าอยากจะให้ทุกจังหวัดเนี่ยมีตลาดประจำจังหวัด
ครับ
กรุงเทพก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็สมัยนั้นเนี่ยก็รัฐบาลสมัยนั้นก็เลยกำหนดให้สนามหลวงเนี่ยเป็นตลาดนัดเสาร์อาทิตย์
ครับ
แล้วก็มีคนเอาสินค้ามาขาย จุดนี้เองก็ค่อยๆทำให้สนามหลวงเป็นที่รู้จักนะครับ สมัยคุณจิระกับผมตอนเด็กๆเนี่ยเรายังจำได้นะฮะ เราไปเดินสนามหลวงกัน
ใช่ครับ
ก็จะมีเราพอจะจำได้ว่าย่านไหนขายอะไร ย่านที่ขายสัตว์เลี้ยง ย่านที่ขายหนังสือ ย่านที่ขายสินค้าสารพัดชนิดนะฮะ ของเล่นเด็กอะไรต่างๆเหล่านั้น แล้วต่อมารัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ก็ตัดสินใจว่าไม่เอาละ จะย้ายก็ให้เอาตลาดที่ตรงสนามหลวงเนี่ยย้ายไปอยู่ที่แถวสวนจตุจักร แต่เนื่องจากสมัยนั้นเนี่ยพลเอกเกรียงศักดิ์ท่านเคยเป็นประธานบอร์ดการรถไฟมาก่อนด้วย ท่านก็เลยให้การรถไฟเนี่ยอนุญาตให้เอาตลาดเนี่ยไปไว้ในที่ดินของการรถไฟ สมัยนั้นแถวตลาดบางซื่อตรงนั้นเนี่ยคนก็ยังไม่ค่อยรู้จักกันแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ย้ายไป ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม
ตอนนั้นคัดค้านคัดค้านกันใหญ่โตเลยนะอาจารย์ไม่ยอมย้ายกันเวลา
ใช่ ไม่ยอมย้าย ใช่ กลัวว่าคนจะไม่ตามไปซื้อนะฮะ ในที่สุด โอ้โห เดี๋ยวนี้มาทางนี้ก็คนเยอะมากเลย แล้วก็ในที่สุดวันหนึ่งก็กลายเป็นตลาดที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะครับ ได้ชื่อว่าเป็นตลาด Open Market คือตลาดที่ตลาดเปิด
ครับ
ที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะ มีคนก็ไปถ่ายรูปมา เห็นแสงรอมแรมรอมแรมขึ้นมาจากเต็นท์ต่างๆนะตอนกลางคืนก็เป็นสีสันสวยดีนะครับ อันนั้นก็ทำให้ตลาดนัดจตุจักรติดคนในความสนใจของชาวต่างประเทศ ผมเองก็ไปเดินซื้อของที่นั่นบ่อยนะ ผมเป็นเด็กที่โตมาแถวสะพานควาย
ครับ
นั่งรถเมล์สายอะไรๆก็ดูเหมือนจะผ่านได้แล้วแต่จะเอาทางด้านไหนของตลาดนัดจตุจักรนะฮะก็ไปได้ สมัยก่อนผมไปไล่ซื้อหนังสะสมหนังสือ โบราณหนังสือกฎหมายโบราณ ก็ไปได้จากที่นั่น พวกนั้นนักมักจะเข้าหนังสือเข้าประมาณตีสี่ ของวันพฤหัสเพราะนั้น
อืม
นักเลงหนังสือก็จะไปดูกันที่นั่นตั้งแต่ก่อนฟ้าสว่างมีไฟฉงไฟฉายกันไปแล้วก็ คุยคุยเขี่ยๆดูก็มักจะได้ของดีหลุดติดมือกลับออกมานะครับ อ่ะอันนั้นอันหนึ่ง แล้วก็เลยทำให้ผมมีประสบการณ์กับตลาดนัดจตุจักรในแง่ที่ว่าคนที่มาแย่งซื้อหนังสือกฎหมายโบราณภาษาไทยนะ สมัยเจ้าพญาอะไรต่อมีอะไรเขียนไว้นะฮะพญาเทพวิทูลอย่างเงี้ยคนที่มาแย่งซื้อกับเราเนี่ยไม่ใช่คนไทยเท่าไหร่หรอกเป็นญี่ปุ่นครับ
อืม
เป็นญี่ปุ่น เราก็เลยเคยสงสัยถามว่ายูจะซื้อไปทำไมเนี่ยยูจะอ่านรู้เรื่องเหรอแล้วมันได้ประโยชน์อะไรกับคุณเนี่ย เขาก็บอกว่าโอ้ยยูไม่รู้อะไร หนังสือกฎหมายโบราณ ของประเทศไทยเนี่ยเป็นของมีค่ามาก เพราะว่ายูไม่เคยถูก ชาวต่างชาติประเทศอื่นใดเนี่ยมาเอาไปเป็นเมืองขึ้น สิทธิ์ในการเลือกอธิปไตยในการเลือกว่าอยากจะมีกฎหมายเขียนว่าอะไรเนี่ยเป็นสิทธิ์ของพวกยูแท้ๆเลย แล้วยูก็ไปเลือกเอานะสมัยก่อนเจ้านายก็ส่งลูกหลานไปเรียนในยุโรปบ้างอังกฤษบ้าง ลูกหลานก็ไปหยิบเอาว่ามาตรานั้นของประมวลแพ่งฝรั่งเศสมาตรานี้ของประมวลแพ่งสวิตเซอร์แลนด์มาตรานี้เอามาจากกฎหมายญี่ปุ่นมาตรานี้ มาจากแนวคิดของเรื่องกฎหมาย common law ในอังกฤษอย่างนี้เป็นต้น บ้างก็มาจากกฎหมายฝรั่งเศสกฎหมายเยอรมันโอ้ยสารพัดปะปนอยู่ในเนี้ย เขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นความงดงามมากที่หาไม่ได้นะในเอเชีย เพราะว่าตกเป็นเมืองขึ้นชาวบ้านชาวช่องกันมาแล้วทั้งสิ้นมหาอำนาจยึดมาหมดแล้ว การที่ได้มาอ่านกฎหมายของอยู่ แล้วพวก เจ้าขุนมูลนายสมัยก่อนเนี่ยพยงพญาต่างๆพญานิติศาสตร์ไพศาล ก็จะเขียนอธิบายอย่างเปิดเผยนะฮะหรือแม้กระทั่งอาจารย์เสนีปราโมทก็จะเขียนเป็นคำบรรยายเอาไว้ว่ามาตรานี้ของประมวลแพ่งไทยในบทบัญญัติเนี่ยเราลอกมาจากอะไรเราเลือกมาจากอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ญี่ปุ่นก็ได้อ่านอย่างสนุกสนานมากเลยแล้วเขาก็เข้าเข้าใจมากขึ้นว่าอ๋อ ถ้าถ้านักกฎหมายของของประเทศไหนมีเสรีภาพและมีความรู้ก็จะไปเที่ยวหยิบเอาหมวดนี้มาตรานั้นของประเทศนู้นมาผสมผสานเอาไว้ในกฎหมายของเขาและนั่นคือที่มานะครับว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของไทยเนี่ย จึงเป็นหนึ่งใน ตำราเป็นหนึ่งในตัวบทกฎหมายที่ถือว่าคลาสสิกมากๆนะในระดับสากลเลยนะครับ คำอธิบายเหล่านี้คนก็นิยมเอาล่ะ หัวข้อวันนี้เราพูดถึงตลาดนัดจตุจักรเมื่อกี้หมดเวลากับเรื่อง ย่านหนังสือเพราะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนไปเดินย่านหนังสือมากคึกคักเท่าสมัยก่อน
ผมเพิ่งไปมาวันเสาร์เองอาจารย์ไปทั้งสองวันเลย พออากาศไม่ร้อนเนี่ยก็ไป
<laughs> โอ้
ไป มีข้าวแกงอยู่ร้านข้าวแกงมรดกไทยนะครับ ขึ้นจากรถไฟฟ้าไปเนี่ย ก็อยู่ทางซ้ายมือล็อกแรกเลยเนี่ย ก็นั่งทานกันแบบสมัยก่อนเลยครับ มีมีข้าว
อา
เล็ก ๆ แค่นั้นเอง
อา เก้าอี้เก้าอี้ง่าย
ร้านนี้ก็
ๆ เลยนะ
ชาวต่างชาติ คนไทยก็ไปทานกันเยอะนะครับ มีขาประจำเยอะ
อา
ราคาไม่
ไม่แพง ใช่ แล้วพอเข้าไปข้างในทีนี้ก็ โอ้ สีสันมากมาย เอ่อผู้คนเอาสินค้าสารพัดอย่างเลยนะ
ครับ
แล้วผมก็เลยเข้าใจว่าตลาดนัดจตุจักรตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
ครับ
ก็จะเป็นคนจากชานเมืองมาจากที่ไกล ๆ เลยนะ เอาต้นไม้แปลก ๆ เอา เอ่อ ของแปลก ของพื้นบ้านอะไรต่าง ๆ มาเที่ยววางเรียงขายเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
สำหรับคนไทยเดินไปสักประมาณสัก ห้า ปี แปด ปีก็จะเริ่มคุ้นชินนะ แต่สำหรับชาวต่างชาติเนี่ย
ครับ
ครั้งนี้ก็เพิ่ง ผมก็เพิ่งมีโอกาสเนี่ย พอผมได้รับแจ้งจากคุณนัตตี้ คุณนัตตี้เนี่ยเป็นผู้ประกอบการด้านท่องเที่ยว ฐานแกอยู่ที่อยุธยา
ครับ
แต่ว่าแกเอาดีทางด้านการ พานักท่องเที่ยวพิการจากต่างประเทศเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ในสมัยที่ผมเป็นรัฐมนตรี คุณนัตตี้ก็เคยพานักท่องเที่ยวตาบอดเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ เข้ามาในประเทศไทยจากอังกฤษ ซึ่งก็ได้รับทราบว่า อ่า ทาง ทางประเทศอังกฤษนี่เขาจะห่วงมากนะครับ เขาจะไม่ยอมให้ใครมาพานักท่องเที่ยวคนพิการของเขาออกไปไหน อ่า ง่าย ๆ เพราะว่าเขากลัวว่าเดี๋ยวไปตกระกำลำบากเข้า เขาเสียชื่อ เขาจะต้องคุ้มครองคนของเขาให้อย่างดีนะครับ แต่นักท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ใช้จ่ายดีนะครับ เขามีเงินเก็บสะสม เขามีเงินสวัสดิการสังคม แล้วเขาก็ไม่ได้ไปใช้สุรุ่ยสุร่าย เขาจะทำการบ้านอย่างดีก่อนจะเดินทางทุกครั้ง ปกติเขาก็จะเดินทางอยู่ในอังกฤษในยุโรป การมาเมืองไทยของเขาส่วนใหญ่จะเป็นการเดินทางออกนอกทวีปยุโรปเป็นครั้งแรก และการที่เขาต้องบิน สิบสองสิบสาม ชั่วโมง เพื่อมาลงที่ประเทศไทย แล้วก็เที่ยวในประเทศไทยสัก สอง สัปดาห์นั้นเนี่ย เรื่องใหญ่มากนะครับ
ครับ
ครั้งนี้ก็มีอีก ผมได้รับแจ้งล่วงหน้าสักไม่นานหรอกว่าจะมีคณะแบบนี้เข้ามาอีก ผมเคยรับคณะแบบนี้มาแล้ว สอง หนด้วยตัวเอง หนหนึ่งผมเป็นรัฐมนตรี อีกหนหนึ่งผมมาเป็นสมาชิกวุฒิสภาแล้ว แล้วก็ได้รับความประทับใจทุกครั้งนะครับ ที่ไปสัมผัสกับพวกเขา เพราะเรารู้สึกได้เลยว่า เนี่ยเขาเป็นนักเดินทางที่กล้าหาญมากเลย แล้วเขาเสียเงินตั้งขนาดนั้นนะ
ครับ
มาเพื่อมองไม่เห็นประเทศเรา
ครับ
นะ และครั้งนี้ อ่า คราวที่แล้ว คราวที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ย เอ่อ ผมกับคุณจิระก็ได้มาสนทนากันในเรื่องนี้ว่า ตอนนั้นเขาเข้ามาแล้วผมก็ไปรับเขาที่ตลาดปากคลองตลาด เพราะว่า
ครับ
เป็นตลาดดอกไม้เนาะ มีพวงมาลัยอะไรต่างๆ และมีกระทงให้เขาได้สัมผัส ครั้งนี้เขาก็มาอีก เขาก็ไปที่นั่นอีกนะ เป็นอีกกรุ๊ปละ คนละกรุ๊ปละ แล้วเขาก็ไปไหว้หลวงพ่อโตวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดโพธิ์อ่ะอันนั้นผมติดภารกิจอื่นผมไม่ได้ไป ผมก็เลยบอกว่างั้นผมจะไปรับเขาในวันอาทิตย์แล้วกันเขาจะไปไหนกันเหรอ คุณนัตตี้แจ้งว่าเขาคณะจะไปที่ตลาดนัดจตุจักรจะไปซื้อของ ผมก็บอกนึกอยู่ในใจว่า
ครับ
เอ๊ก็ถ้าเขาตาบอดแล้วเขาจะไปดูของยังไงเนาะของมันก็เป็นล้านแปดรายการเนาะ
ใช่
ผมก็เลยถามว่าทำไมเรานึกอยากจะพาเขาไปที่นั่นเนาะถามดูคุณนัตตี้บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ผมนะครับ แต่เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มตาบอดนี่แหละเขายืนยันมาเลยว่า เดินทางมาเมืองไทยครั้งนี้ ขอให้เขาได้ไปที่นี่ผมว่าอ่ะแสดงว่าเขาทำการบ้านมาสิ คุณนัตตี้บอกว่าใช่ครับ โอ้พวกนี้เขาอ่านหนังสือล่วงหน้าอะไรนี่ให้อ่านได้ทางอินเทอร์เน็ตทางอะไรต่างๆเขาอ่านกันแหลกลานเลย แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจ
ครับ
เตรียมจะมาเดินตลาดนัดจตุจักรอ้าวถ้าอย่างนั้นผมจะไปรับเขาที่ตลาดนัดจตุจักรครับ ผมก็ไป วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปรับเขา ก็ดีครับฝนไม่ตกอากาศกำลังพอดีแดดไม่แรง แล้วก็ผมก็ หลังจากมาทำงานการเมืองนานๆผมก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปเดินที่ตลาดนัดจตุจักรเท่าไหร่นะครับ ผมก็ตื่นตาตื่นใจไปกับเขาด้วยนะครับ เพราะว่าเดินเข้าไปในตอนประมาณสักสิบโมงเช้า ผมเห็นคนไทยน้อยมากฮะผมเห็นชาวต่างชาติล้วนเลย
อืม
ฝรั่งผมทองผมแดงคนจีนคนญี่ปุ่นคนอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย คือเรียกว่ามองไปคลาคล่ำไปหมดเลยนะครับ อ่ะก็ดีใจแหละว่าแสดงว่าตลาดของเรามีสีสัน ผมก็นึกเอาว่าเขาคงจะสนุกกับการที่จะมาเดินดูของด้วย แต่ปรากฏว่านอกจากเดินดูของแล้วเขายังชอบอันหนึ่ง
ครับ
ชาวต่างชาติชอบที่ที่ที่นี่มีร้านรวงอะไรให้เขาซื้อของกิน ทั้งขนมนมเนยน้ำปั่นนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เขาชอบกันมากเลย แล้วเขาบอกว่าสมูทตี้ของบ้านเราเนี่ย สารพัดที่จะใส่ แล้วก็ผสมออกมาได้อร่อยถูกใจเขานะ อ่านี่ก็เป็นตัวอย่างอ้าวแต่นี้ผมก็ได้เจอกับทีมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษเก้าคนฮะเก้าคนเป็นผู้หญิงหกเป็นผู้ชายสองถามว่าพวกเขารู้จักกันมาก่อนเปล่าบอกไม่รู้จัก เป็นชาวอังกฤษเหมือนกันเดินทางมาจากอังกฤษด้วยกันทั้งสิ้น
ครับ
ส่วนมากไม่ได้อยู่ในลอนดอนด้วยซ้ำนะ หลายคนอยู่ห่างจากลอนดอนออกไปสองชั่วโมงบ้างชั่วโมงครึ่งบ้างอะไรบ้างนะ แล้วเขาซื้อทัวร์กับบริษัทที่เขาไว้วางใจ แล้วบริษัททัวร์นั้นเนี่ยรู้จักคุณนัตตี้และเคยส่งมาให้คุณนัตตี้ลองพาชมดูแล้ว แล้วลูกค้าพอใจ แต่เขาก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะถ้าอย่างนั้น ถ้าเขามีลูกค้ากลุ่มแบบนี้เขาจะต้องใช้บริการนี้แล้วก็พาแนะนำให้มาเมืองไทย แน่นอนเขาพาไปหลายที่นะครับ ผมก็เลยนั่งคุยกับบรรดานักท่องเที่ยวตาบอดจากอังกฤษเนี่ยนะ ก็เลยได้รู้ว่ามีอยู่บางคนเนี่ยมาไทยมาแล้วในปี สองศูนย์หนึ่งแปด ชอบ
อืม
ขอมาใหม่รอบนี้ เออ นะ อ่า คราวที่แล้วเนี่ยเขาได้มาเห็นแค่แค่กรุงเทพพัทยา คราวนี้เขาก็เลยอยากจะเห็นมากกว่านี้ แล้วก็มาเนี่ยคราวนี้มากรุงเทพ แล้วก็ ตอนที่เราออกอากาศอยู่อย่างนี้ เขาก็ขึ้นเหนือไปแล้วล่ะครับ ไปอยู่ที่พะเยา ไปนอนโฮมสเตย์ ไปเชียงใหม่ ไปเล่นกับช้าง ไปอาบน้ำช้าง แล้วก็หลังจากนี้เขาก็จะบินลงใต้ ไปภูเก็ต อ่า แล้วก็ออกเรือไป ไปนั่งรถสามล้อพ่วงข้าง ที่เกาะ เอ่อ มะพร้าว นะ แล้วก็ทำกับข้าวกับปลากัน แบบไทยๆกินกัน เอาล่ะ เขาทำอะไรนั้นเป็นเรื่องหนึ่ง แล้วผมก็เข้าใจว่าเราเคยสนทนาในรายการนี้ไปแล้วล่ะว่าคนตาบอดมาประเทศไทยแม้มองไม่เห็นนะ แต่เขาได้กลิ่นนะ เพราะฉะนั้นพาเขาไปตลาดที่มีกลิ่นต่างๆ เขาจะสนใจมากเลย ตลาดสด ตลาดดอกไม้ อ่า เขาไปควันธูปควันเทียนต่างๆ ตามวัดวาอารามนี่เขาก็สามารถสัมผัสได้อย่างดีนะครับ เสียงพระสวดมนต์ หรือเขานั่งสมาธิก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เขานิยมทำ แน่นอนแล้วครับ เขาไปเที่ยวที่ไหนได้ชิมอยู่แล้วล่ะ ได้กิน ได้ดื่ม แล้วก็ได้นวด ซึ่งเขาก็จะได้พบตั้งแต่หมอนวดตาบอดจนกระทั่งหมอนวดปกติของประเทศไทยที่จะ นวด ฝ่าเท้านวดอะไรต่างๆให้เขา มันก็เป็นของที่เขา ไม่ค่อยได้เจอในบ้านเขา อ่ะ นั่นก็เป็นเรื่องที่ดี บังเอิญมาเข้ามาในสัปดาห์นี้ ทางโรงแรมที่พักก็จัดให้เขาได้ลอยกระทงในสระน้ำของโรงแรม รอบนี้เขานอนที่โรงแรมตรงโบเบ้ทาวเวอร์ ก็ทางโรงแรมก็น่ารัก ชั้นสิบเอ็ดเขาก็จัดให้มี เอ่อ สระเล็กๆ แล้วก็ให้ กลุ่มผู้พิการทางสายตาเหล่านี้ได้ลอยกระทงกัน อีกอันนึงที่เขาชอบมากก็คือว่า เออ โรงแรมของประเทศไทยเนี่ย อย่างเช่นที่โรงโบเบ้นั้นเนี่ย เขาบอกว่าชอบมากเลย เขากดลิฟต์ลงมาถึงชั้นล่าง มีตลาดโบเบ้เบลเลอร์เทอร์ เขาออกไปเที่ยวเดินซื้อซื้อของได้ง่ายมาก แล้วแป๊บเดียวก็หิ้วของกลับขึ้นมาเก็บไว้บนห้องได้ เขารู้สึกสนุกนะ กลับมาที่เรื่องตลาดนัดจตุจักร
ครับ
ผมก็เลยอยากจะรู้ว่าไหนคนตาบอดเนี่ย เขาจะเลือกของยังไง อ่า ทางทีมของ เอเจนต์ของไทย เขาก็จะจัดอย่างนี้ครับ
เขาเขาเลือกไปโซนไหนก่อนเลยครับ เขาสนใจไปโซนไหนครับ?
อ่า นั่นแหละ หนึ่ง อย่างแรก รถบัสที่พามาเป็นมินิบัส นั้นจะได้นั่งครบทุกคน เขาจะได้บรรยายกันมาในระหว่างทางเพื่อจะบอก บอกกล่าวนัดแนะกัน จุดจอดแรกก็เป็นจุดจอดที่จะเอาไว้สำหรับร้านที่เราจะกลับมาพบกัน เพื่อจะทานอาหารกลางวันร่วมกัน ทางนี้มาที่ร้านโถพลู นะ อ่ะ ที่นั่นก็ พอลงปั๊บ ให้ทุกคนรับรู้แล้วก็ทางเอเจนต์ท่องเที่ยวของเราจัดออกแบ่งเป็นสามกลุ่ม
ครับ
แต่ละกลุ่มจะมีไกด์ของฝ่ายไทยนักกุเทศที่คุ้นเคยกับเรื่องการพาคนผู้ผู้พิการทางการมองเห็นคือตาบอดอ่าเที่ยวมาอยู่แล้วมาแล้วหลายรอบ ก็อัตราส่วนหนึ่งไกด์ต่อสามนักท่องเที่ยว เขาก็จะแตะบ่ากันแตะศอกกันไปแล้วก็เดินตามกันไปก่อนเข้าซอยไปคนละทางหนึ่งเราจะบอกเขาก่อนว่าลงไปนี้มีตลาดร้อนกับตลาดเย็นให้แต่ละคนเลือก ปรากฏพวกคนวัยรุ่นหน่อยเขาบอกว่าไอจะไปตลาดเย็นก็คือจะเข้าไปนั่นน่ะ เจ เจ Mall ตีแดอ่าอีกที่เหลืออีกสองคณะบอกว่าไม่ไอจะไปตลาดร้อน ก็ไม่ร้อนหรอกตอนนั้นมันสิบโมงแดดมันยังไม่แรง ก็แยกเข้าไปอ่ะผมก็ไปตามล่ากลุ่มที่ไปเดินในตลาดร้อนก่อนว่าตามแป๊บเดียวก็เจอหรอกเขาก็เขาก็ไปสักประมาณสักหกล็อกเจ็ดล็อกเขาก็เริ่มซื้อของกันละก็พบว่าเขา
อาจารย์พบปัญหาไหมครับช่วงนี้
เขา
เพราะว่าผมดูแล้วทางเดินแคบมาก ถ้าคนใช้รถเข็นเนี่ยอาจจะลำบากนะครับ
อ่าอันนั้นอันนั้นเป็นปัญหาที่ภายหลังเนี่ยผมก็มาพบอีกเพราะผมก็เคยพาทีมสำรวจสำหรับวีลแชร์เนี่ยคุณกฤษณะและใครต่อใครนะเป็นคณะใหญ่เลยนะยี่สิบสามสิบคันเนี่ยไปเยือนตลาดจตุจักรเราพบเลยครับว่าไอ้ร่องเหล็กร่องที่มีตะแกรงเหล็กเนี่ยมันมักจะดักล้อหน้านั่นข้อแรก
ครับ
สองบางพื้นที่มันจะแคบมากเพราะว่ามันจะธรรมชาติอยู่แล้วว่ามีคนเยอะเดินทางเห็นกันไม่ง่ายเท่าไหร่แต่เนื่องจากผมเป็นรัฐมนตรีพาพาคณะไปอย่างนั้นเนี่ยก็มักจะมีเจ้าหน้าที่เขาก็มาดูแลให้อย่างดีนะครับเพราะนั้นก็จะเปิดทางไว้ให้แต่อันหนึ่งที่เราพบคือห้องน้ำห้องน้ำสำหรับวีลแชร์สำหรับคนพิการสำหรับผู้สูงอายุบางครั้งเจ้าหน้าที่เขาจะล็อกกุญแจไว้
อ๋อ เหรอครับ
แล้วก็ติดป้ายไว้ว่าถ้าต้องการใช้ให้แจ้งเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเขาจะไปเอากุญแจมาไขให้
ครับ
ซึ่งเราก็พยายามสื่อสารอยู่กับเจ้าหน้าที่นะว่าเปิดไว้เถอะจะมีใครเข้าไปทำอะไรกันห้องมันกว้างหน่อยใครจะใช้ก็ได้มันไม่จำเป็นว่าห้องนี้สำหรับผู้วีลแชร์แล้วจะต้องคนอื่นใช้ไม่ได้ใครๆก็ใช้ได้แต่เพียงแต่ว่าวีลแชร์มาปุ๊บอย่าให้เขาต้องลุ้นเลยว่าห้องจะเข้าได้หรือเปล่าเจ้าหน้าที่ถือกุญแจหายไปหรือเปล่านี่เป็นตัวอย่างนะครับอ่ะอันนี้เรื่องห้องน้ำมาที่เรื่องช้อปปิ้งก็เพราะว่านักท่องเที่ยวตาบอดเขาก็จะไปชอบซื้อของที่ระลึกครับเขาจะเป็นลูกๆคำๆแล้วเขาก็จะบอกว่าอืมอันนี้เขาจะซื้อฝากใครซื้อฝากใครเอาส่วนใหญ่จะเป็นพวก ตุ๊กตาทำมือ
อืม
พวงกุญแจทำมือ งานเย็บปักถักร้อยต่างๆ ที่เขาพอลูบๆคลำๆแล้วเขาสัมผัสได้ว่ามันคืออะไรนะฮะ เขาก็จะเลือกนะ แล้วก็มีบางคนก็จะเลือกเครื่องประดับ สร้อยคงสร้อยคอต่างๆ แม้เขามองไม่เห็น แต่เขารู้ว่าไซส์ของมันขนาดเท่าไหร่ แล้วเขาแค่ช่วยให้เขาจะขอให้คนขายบ้างหรือว่าไกด์ที่ไปกับเขาเนี่ยที่มองเห็นเนี่ยช่วยบอกด้วยว่า ไอมีชุดสีประมาณยังไงยังไง อยู่ช่วยหาลูกปัดที่มันสีมันคล้ายกันเอามาให้หน่อยเนี่ยแล้วเขาก็ซื้อนะอ่าบ้างก็ซื้อหมวกบ้างก็ซื้อแว่นใหม่อ่ามีตั้งแต่แว่นกันแดดใหม่เลยนะผมไปเจอปุ๊บเขาก็โชว์ให้ผมดูว่านี่ไอเพิ่งซื้อแว่นกันแดด
สามสิบเก้าบาท สามสิบเก้า บาท
<laughs>
เป็นพันแบบเลยครับ
ใช่
มุงกันเต็มเลย
ใช่มีเป็นพันแบบใช่ซึ่งพวกเขาก็เขาก็ชอบมากเลยนะอ่ะสักพักหนึ่งผมก็ไปเจออ่าอ่าเขาก็จะไปซื้อน่ะพวกแม่เหล็กติดตู้เย็น
อา
อ่าก็เข้าใจได้เพราะเขาก็จะลูบๆคลำๆดูว่าอันเนี้ยมันคืออะไรมันเป็นรูปแบบของอะไรแน่นอนก็จะช่วยก่อให้เกิดบทสนทนากันได้อย่างดีนะเอาล่ะสักพักก็ไปดูพวกเดินตลาดเย็นอ่าตลาดเย็นนี่ยิ่งสนุกกันใหญ่เลยอันนั้นอ่าทีนี้ก็แวะมันทุกร้านแหละเดินกลับออกมานี่ถือกันคนละสองถุงคนตาบอดนะอ่าเราก็รู้สึกชื่นใจนะว่าเออเขา
อา
enjoy นะกับการมาช้อปปิ้งที่บ้านเรา
อืม
อ่าทีนี้เรากลับออกมาอ่าบางคนก็บอกว่าเริ่มปวดขาแล้วล่ะเอ่อขอลงนั่งแล้วกันอ่าก็กลับมาที่ที่ร้านโถพูสั่งเครื่องดื่มมาดื่มกันผมก็อ่ะผมก็ไล่ยาวให้ฟังว่าในเมนูที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้มันมีอะไรบ้างที่เป็นเมนูเครื่องดื่มปรากฏว่าแทบทุกคนนะทุกคนชอบน้ำ mango น้ำน้ำมะม่วงของไทยอ่าเขาบอกว่าดื่มแล้วชื่นใจแน่นอนเอ่อต้องชื่นชมนะอ่าพนักงานเสิร์ฟของร้านเขาแยกมุมให้เราเลยเพื่อให้เราไปอยู่ในมุมที่ไม่มีใครเข้ามากวนเท่าไหร่เพราะเขารู้ว่าเอ่อคนตาบอดเขาจะคอยห่วงทรัพย์สมบัติของเขาถุงของกระเป๋าเป้อะไรต่างๆเขาวางอยู่นั้นเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะให้ใครเข้าไปโดนนะนะเขาก็จัดโซนให้เป็นพิเศษและทุกครั้งที่สั่งเด็กก็จะถามผมเบาๆว่าเจ้าของแก้วนี้คนชาติอะไรพี่ผมก็นึกอยู่ในใจว่าจะรู้ไปทำไมแต่เอาทำไมไปแล้ว
ครับ อืม
ผมก็บอกว่าทั้งหมดนี้เป็นชาวอังกฤษนะเขาก็หายเงียบไปสักพักนึงพอเขามาเสิร์ฟเขาก็จะเป็นเหมือนกับค็อกเทลฮะคุณจิระอ่าแน่นอนข้างบนก็จะปักร่มเมื่อก่อนปักร่มไม่อันนี้เขาปักเป็นธงชาติ
ครับ
อ่าแล้วก็มีฝานมะนงมะนาวอะไรต่างๆนะครับผมก็ถือโอกาสเอาเรื่องเล่าเรื่องนี้ให้กับคนตาบอดเขาทั้งที่กำลังจะเริ่มดื่มนะเอามือมาจับจับนิดหนึ่งว่าอ่ะที่อยู่จับอยู่เนี่ยเป็นธงยูเนียนแจ็คของประเทศอังกฤษ
ครับ
แล้วเขาก็ยิ้มดีใจนะเขาก็รู้สึกว่าเออเขามีตัวตนก็แปลว่าทางร้านมีคงมีเตรียมธงเล็กไม่รู้กี่ชาติเอาไว้เนี่ยอยู่ที่ตรงเคาน์เตอร์แหละแล้วจะเสิร์ฟลูกค้าชาติไหนเขาก็จะปักธงชาตินั้นมาให้
ครับ
แต่ถ้าว่าเป็นคนที่ตาดีเขาก็คงเห็นภาพเองอะนะ แต่ว่าพอเขาเป็นคนตาบอดเราต้องไม่ลืมที่จะอธิบายให้เขาฟัง รวมทั้งว่าเราก็ผมก็จะอธิบายให้เขาฟังนะว่าขณะที่เรานั่งอยู่กลางร้าน ที่ออกแบบตกแต่งออกมาคล้ายๆกับเป็นยุคย้อนยุค ร้านโถพลูก็จะแต่งออกมาเป็นย้อนยุคเหมือนกับเราไปนั่งอยู่ในสถานีรถไฟสมัยสัก สองพันห้าร้อยสิบ โดยประมาณอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ ในยุค หกสิบ ประมาณเนี้ยอ่าพวกคนตาบอดเขาจะอ๋อเขานึกภาพออกนะ เรามาบอกว่าแม้เรานั่งอยู่ในโต๊ะกลางเพราะมันขยับเข้าออกได้ง่ายแต่จริงๆโต๊ะริมทั้งหมดเนี่ย เป็นเก้าอี้พนักสูงทำด้วยไม้นั่งได้สองข้างเหมือนกับที่เราจะเคยเจอตาม สถานีรถไฟในโบราณ เขาบอกอ๋ออ๋ออ๋อแล้วผมก็จะถามเขาว่าคุณอยากจะลองนั่งไหมเขาบอกเอาเอาเอาลองดูก็ดีนะ ก็พาเขาไปนั่งพอเขานั่งปั๊บเขาบอกเออมันไม่สบายเท่ากับนั่งโต๊ะเก้าอี้ธรรมดาหรอกเพราะว่ามันชันไปหน่อยที่มันจะแคบแต่ผมก็บอกว่าไม่ลืมที่จะบอกว่ายูเอามือกวาดเข้าไปใต้โต๊ะนะ โต๊ะที่อยู่นั่งอยู่นั้นเนี่ย แผ่นบนมันเป็นไม้ก็จริงแต่ข้างล่างมันทำมาจากจักรเย็บผ้ามันคือส่วนหนึ่งของจักรเย็บผ้าในอดีต เขาก็เอามือลูบๆคลำๆเขาก็โอ้จริงด้วยจริงด้วยเพราะแบบนี้เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้สัมผัสนะครับ ผมกำลังเล่าเรื่องนี้เพื่ออะไรเพื่อเราจะบอกว่า เวลาดูแลนักท่องเที่ยว คนตาบอด อย่าลืมในการที่จะบรรยายสารพัดเรื่อง ที่อยู่รอบตัวเขาให้เขารู้และเขาจะรู้สึกมีความสุข นะวันนั้นเราอยู่ที่นั่นกันสาม สามชั่วโมงกว่าแล้วทานข้าวเที่ยงกัน นะ แล้วก็จากนั้นเขาก็ขึ้นรถ ไป ไปนวด ผมก็อำลาแยกย้ายไป
ไม่ ไม่นวดในนั้นเลยเหรอครับ
ฉะนั้นว่าตลาด
ในนั้นมีร้านนวดเยอะ
อ่าไม่ครับ อ๋อในนั้นในนั้นมีร้านนวดเยอะใช่
อืม
อ่าแต่แต่วันนั้นเนี่ยทีมนี้เขาเขาไปนวดที่อื่นฮะแต่ไม่เป็นไรผมคิดว่า สาระสำคัญที่เราสนทนากันวันนี้ก็คืออ่าผมก็ได้เห็นว่าของพื้นๆอย่างที่เรามีกันนะแล้วเราก็เดินเห็นกันอยู่ตั้งแต่เด็กโตมา กลายเป็นของที่ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งตาดีฝรั่งตาบอด ปลาบปลื้มชื่นชมอยากสัมผัสแล้วก็ชอบ
ครับ
แล้วก็ซื้อของด้วย ผมคิดว่าอันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ถ้าเราได้มีโอกาสต้อนรับเขาไม่ว่าเขาจะตาดีตาบอดก็ตามนะฮะดูแลเขาในฐานะที่เขาเป็นแขกผู้มาเยือนเพราะตอนเนี้ยณขณะที่เราสนทนานี่มันปลายปีละเป็นช่วงฤดูไฮซีซั่นของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวละเราช่วยกันดูแลต้อนรับขับสู้ทำให้เขามีความสุขนะครับ
ครับ
ประทับใจ แล้วเขาจะไปบอกเล่ากันต่อ แน่นอนนะฮะเรื่องเล่าจากคนที่มองไม่เห็นประเทศไทยแล้วมาเที่ยวประเทศไทยกลับไปบ้านเขาใครๆก็อยากจะฟังว่าเธอไปทั้งหมดไม่เห็นยอดอาคารไม่เห็นยอดอุโบสถไม่เห็นยอดเจดีย์ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเลย ไม่เห็นสีด้วยซ้ำแล้วเธอเห็นอะไรผมคิดว่าอยากจะให้เขาสามารถเล่าได้ว่าเขาเห็นน้ำใจและความน่ารักของคนไทยครับ
ครับตรงนี้ถือว่าเป็นเสน่ห์นะฮะของตลาดนัดจตุจักรที่ดังทั่วโลกเลยสินค้าของแท้ของพื้นเมือง ราคาไม่แพง นะเป็นข้อดีที่คนทั่วโลกรู้จักแล้วอยากมาแต่แต่ว่าผมว่าก็มีจุดอ่อนนะอาจารย์อาจารย์เห็นไหมว่ามีจุดอ่อนต้องปรับปรุงเพื่อจะให้เข้าถึงนักท่องเที่ยวให้มันมากขึ้น
อามีครับ
มากกว่านี้อาจารย์
ใช่ ทำให้ทางเดินมันเรียบ ๆ ป้ายบอกให้ชัด แล้วก็หลังคาเนี่ยพยายามถ้าเป็นไปได้ปรับปรุงให้มันสูงขึ้น เพราะเวลาความร้อนมันอบมันจะได้ไม่ ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวนี้ตลาดดี ๆ ที่เอกชนเขาไปทำกันนะ เขามีพัดลมดูดอากาศเยอะ เขามีพัดลมตัวใหญ่อยู่ข้างบน เขาอะไรต่าง ๆ หลายอย่างเลย เอ่อ หรือบางทีเขาไปมีพัดลมดูดอากาศข้างบนสูง ๆ ที่เย็นนะ ให้มันเป่าลงมาข้างล่าง
ครับ
อา อย่างงี้เป็นต้น มันก็จะช่วยทำให้มัน มันเป็น มีเพิ่มเสน่ห์ได้อีกเยอะเลยครับ
นะครับต้องขอบคุณอาจารย์วีระศักดิ์นะครับที่นำเอาเรื่องใกล้ตัวหลายคนฟังแล้วอาจจะอยากไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่งตลาดนัดจตุจักรนะครับว่าครองใจนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาตินะรวมทั้งนักท่องเที่ยวที่เรียกว่า พิการนะหลากหลายรูปแบบนี้อย่างบ้างนะฮะพร้อมด้วยข้อเสนอแนะนะว่าจะแก้ไขให้ดีขึ้นได้อย่างไรนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์วีระศักดิ์ครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ